นี่นะคะกำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ ตอนเช้าตื่นมาปฏิบัติธรรมก็จะเอาบุญมาฝากท่านๆนะคะ แล้วก็องค์สีแดงนะคะ คือองค์ชยาภาริตนะคะ เป็นหนึ่งในเทวาริตทั้งสิบเอ็ดพระองค์นะคะเอ่อท่านบารมีสูงกันมากๆเลยนะคะเนี่ยท่านเหมือนกับเรียกอะดลจิตดลใจอะนะคะ ว่าท่านอยากจะประทานพรให้ลูกหลานนะคะ ก็ขอเนาะให้ท่านนะคะเอ่อได้ให้พรลูกหลานช่วยเหลือลูกหลานที่พบที่เห็นนะคะ คลิปนี้ผ่านมาเห็นคลิปนี้ได้ได้พรนะคะ ได้โชคได้ลาภนะคะ ค้าขายปิดดิวปิดจ็อบหรืออะไรก็ขอให้สำเร็จสมหวังนะคะ องค์ชยาภาริตนะคะ เป็นเทวฤทธิ์ขององค์นาคาริตนะคะ ก็ขอเป็นเทวทูตบนสำนักพระอินทร์นะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ แต่ว่าท่านช่วยลูกหลานมาเยอะนะคะ ท่านช่วยลูกหลานมาเยอะ ดังนั้นนะคะ ใครผ่านมาคลิปนี้นะคะ ขอพรเน้นๆเด่นๆเลยหนึ่งเรื่องนะคะ สำเร็จสมหวังแล้วก็ทำบุญนะคะ แล้วก็อุทิศนะคะ ให้กับท่านนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครได้โชคลาภใหญ่ จะมาบูชาอัญมณีของที่นี่ก็ได้นะคะ ที่มีพลังงานของท่านๆนะคะ จะได้เหมือนกับเป็นการตอบแทนท่านด้วยนะคะ แล้วก็ต่อยอดต่อยานบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ